โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเออสนามฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เออเป็นไงกันบ้างเราไปเที่ยววันสงกรานต์อะ <laughs> สนุกกันไหมหรือว่ามีใครดำเพิ่มขึ้นอีกไหม สำหรับผมอะโคตรสนุกเลยสนุกวันแรกอีกสองวันป่วยนอนโรงพยาบาล <laughs> โอ้วันแรกนี่โคตรสนุกเลยสนุกแบบสุดๆอ่ะเจอทั้งแดดเจอทั้งน้ำเย็น กลับมาอีกทีนอนป่วยซึมอยู่บ้านจนไปโรงพยาบาลอ่ะ โคตรสนุกเลยวันสงกรานต์แต่ละทีเนี่ย เฮ้ยพวกคุณสนุกกันบ้างไหม โอเคโอเค วันนี้เรากลับมาเล่นเกมฟุตบอลกันนะท่านผู้ชมที่กลับมาเล่นเนี่ยไม่เพราะอะไรหรอก เพิ่งหายป่วยแล้วเพิ่งกลับมาก็เลยกะจะหาเกมอะไรที่แบบไม่ต้องใช้เสียงมากอ่ะ ก็เลยมาจบไอ้เกมนี้เลยแหละโอเคโอเคไป ผมอาจจะยังใช้เสียงไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะเจ็บคอด้วย แหกปากตอนเล่นมาสงกรานต์นะ โอ้ยสุดๆไปเลยว่ะ มามามาขอได้ดิขอได้ดิ มันมีอัปเดตด้วยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องอัปเดตอะไรสักเท่าไหร่หรอกเกมไหนที่เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วเพลินเล่นแล้วเจ็บคอผมก็จะเล่นเกมนั้นนั่นแหละ อย่าลืมไปหมดแล้วกู ท่าไหนเป็นท่าขโมยบอลวะอ๋อท่านี้ท่านี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเอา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 กูได้ ไปเพื่อน ไปดิ ไอ้เหี้ยสองโอ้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 เออเออไอ้เหี้ยสองคนสองคนลุมสี่อะรู้จักวะ สองคนลุมสี่อะรู้จักปะวะ มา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 แม่งเงยทีมแม่ง เอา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 ดอเอาเอาเอาดอเอาเอาดอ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  นี่ดอไปเพื่อน ไป ไป เอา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  ไอ้เหี้ยมึงพวกมึงเกรงใจกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเฮ้ย โอ้ยแรงหมดแรงหมดเพื่อนแรงหมดเพื่อนแรงกูหมดเออเออไปไปดิมึงเตะออกดิ
ひざまずけ、
โอ้ยเหี้ยท่าเยอะแยะ
ブルーロック。
โอ้โหท่าสวยโดนสกัดขากูว่าแล้วนี่แหละเฮ้ยไป เฮ้ย ไป ไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์มันมันจะไม่มีใครเข้ามาทีมกูจริงดิโอ้ยเหนื่อยว่ะ เฮียบอกว่าอย่าบอกว่าจะไม่ใช้เสียงมากไม่ใช่เหรอกูเนี่ย โอ้ย มึงเกรงใจกันหน่อยเฮ้ย มึงลุมกูนะเนี่ย แหมไอพวกที่มันเออกูรอกูรอเสียบตูดเลยกูรอเสียบตูดเลยมันต้องส่งมันต้องส่งแน่มันต้องส่ง มึงก็ไปเสียบสิ นี่ ไป แรงกูหมด เฮ้ย แรงกูหมดโอ้ยแรงหมดว่ะ โอ้ยพวกมึงก็ใจเย็นๆกันหน่อย อืมอืมอ๋อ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 เหี้ยท่าสวยท่าสวยแต่ไม่ได้แดกอ้าวอ้าวโอ้โหพวกมึงภูมิใจกันไหมเนี่ย พวกมึงนี่โคตรภูมิใจกันเลย สี่ลุมสองภูมิใจกันไหม โอ้ย เออเออเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเว้ยเออ แม่งเอ้ย ไอพวกเก๊กไอพวกเก๊กไม่ยอมส่งไม่ยอมส่งให้เพื่อนไอ้ ไอ้เหี้ย นายประตูกูเป็นบอทนะเกรงใจกันนิดนึง รอเลยรอรอรอเอาไว้เพื่อนเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนโอ้โหแม่งโดนสกัดสกัดตีน เอออ้าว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 ไปสุดไปสุด ได้ไหมได้ไหม เออเอาเอา ไอ้เหี้ยสองคนทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนี่ย แม่งแม่งดอยแกแม่งดอกบอลแก ดอกเหี้ยอะไรนะกระดาษเตะตีน เตะตีนเออเอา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 เออเอาเอาเอา เอาเอา เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ เฮ้ย เตะตีนให้หมดอนาคตเอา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  อือหือดอกดอกแม่งแม่งดอกเป็นเออเอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ยตีนะเฮ้ย ตีนะมึง เอาไอ้สัสแม่งเตะตะขาตีนกูเลย มันส่งแน่มันต้องส่งให้เพื่อนมันต้องส่งให้เพื่อน ดิเอา
最後でもいい。
แม่งท่าแม่งท่าไม่ตาย ไอ้ท่าล็อกขา
世界一のストライカーは俺だ。
โอ้ดีที่สุดในโลกเตะสกัดขาหมดอนาคตดีกว่ามั้งเนี่ยฮะเออเออ เอออ๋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 ออีแมงวาร์ปได้ แมงดอกแมงดอก มันดอกมันดอกมันดอกอ้าวอ้าวดอก ไอ้ไอ้ข่าววิ่งอีกาหาได้แล้วมึงเดี๋ยวมันจับยางแม่งเลยเฮ้ยเอาเฮ้ย เตะเตะเพื่อนเตะออกออก ออกหน่อย มึงก็ส่งดิ โอ้โหเก่งเก่งเก่งเหลือเกินเพื่อนกูเออโดนเตะเออเออแม่งเก่งไอ้สัตว์เออ อย่างน้อยมันก็เก่งอะวะโอ้ยปัตตประตูไปสองร้อย โอ้ย เก่งกันจังวะ มึงเล่นกันแต่เกมนี้หรือไง ดอยแยะดอยแยะดอกดอกดอกแม่ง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 ดอกแม่งดอกแม่งแม่งกูตีนแม่งกูตีน แม่งกูตีน
Failure! Failure! You're still a failure! Failure! I can smell the failure!
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่หนักโอ้ยไอ้นี่หนัก
Failure! Failure!
โอ้
Failure!
โห โอ้ยมึงเล่นบ้าอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตีนกู ลูกดิ ลูกมัน แม่งแม่งแม่งดอกเป็นบัวไล่บอลเลย เฮ้ย เฮ้ยบอลกู เตะออกไปเตะออกไปดิ
Failure! Failure! You're still a failure! Failure! I can smell the failure!
ไอ้แม่งยิงไปเจ็ดร้อยกว่าโอ้โห
Failure! Failure! Failure!
เออ อย่างน้อยฝั่งกูก็ทำไปสามอ่ะเฮ้ยแม่งดอยแยะแม่งดอยแยะแม่งดอยแยะแม่งหัวขวดอย่างเงี้ย มันท่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกบอลเฮ้ยเฮ้ย เตะตีนเตะตีน มึงไม่คูลดาวเลยเหรอ โอ้โหกูยอมก็ได้มึงยิงเข้าเข้าไปให้จบจบไป อ๋อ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  เฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย เออเออแบ่งให้จบจบปันไป อืม แม่งดอยแล้ว แม่งแม่งดอกแม่งดอกแม่งดอกอยู่นี่แหละเฮ้ยกูขอบ้างกูขอหน่อย โอเค ไอ้เหี้ย พวกมึงนี่ไม่เกรงใจกันเลย แต่ละตัว โอ้ยพวกมึงดิ เออเอาเอาเออ โอเคเฮียกูยอมแพ้ พวกมึงจะยิงกันเยอะขนาดนั้นกูก็ยอมแพ้แล้วล่ะสกอร์พวกมึงเนี่ย ไหนไหนกองหลังกองหลังกูกูเก่งกองหลังมา อยู่แต่กองหลังไม่คิดจะไปข้างหน้า มามาเล็ง เฮ้ยวีเฮ้ย เอาแม่งวาร์ปเป็นวาร์ปอ๋อเป็นวาร์ปไอ้ท่าวาร์ป เก่งเหรอมึงเก่งเหรอวะมึงแน่เหรอวะ เอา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  เอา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  เอา ไอ้เหี้ยโกกูเฮ้ยเฮ้ยไปเพื่อน วิ่งไปดิมึงก็วิ่งไปดิเอากูติดอะไร เอาดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเพื่อนเอาหน่อยดิ เอาเออเออเหี้ยเตะเข้ามือโกโอเค โอ้ยเอาเอาเอาลูกบอลเลยไอ้โกกูไอ้โกกู ไอ้เหี้ยโกกู เอาเว้ยกูขอชนะสักเกมแล้วเว้ย เอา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 ไอ้เหี้ยบทจะเข้าง่ายๆก็เข้ากันง่ายๆอย่างนั้นเลย อย่างน้อยกูก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ววะกูมีมีคนมีสองร้อยประตูเอ้า กูอยู่ประมาณยังไม่ถึงสิบเลยประตูที่กูยิงเข้าเนี่ย มึงทำกันยังไงถึงเก่งขนาดนั้นวะน่ะ มึงต้องเหนื่อยมั้งนะว่ามึงต้องเหนื่อยมั้งนะเอาเอาไอ้เหี้ยแม่งทำไม่ตายเอา
行くぞ右足。
ไอ้เหี้ยคุยกับขาตัวเองแล้วไอ้เหี้ยไม่บ้าคอยรู้กันไปสิวะ
ストライカーは俺だ。
เตะยัง เตะเตะกูเนี่ยสกัดขาสกัดดาวรุ่งมึงมึง มึงก็วิ่งขึ้นไปดิ เฮ้ยนี่นะมึงโกว่างโกว่างโกว่างเฮ้ยเฮ้ยนี่นะมึงไอ้เหี้ยมันรับได้ เฮ้ย มันรับได้ เฮ้ยมันรับได้ไง ไอ้เหี้ยมึงมึงวงมึงมึงวับมาได้ไงอ่ะ เออ เอา สะบัดเมาส์ทำไมไอ้เหี้ย ไอ้กูเอาไอ้เหี้ยแพ้เพราะกูนะเนี่ย แพ้เพราะกู กูสะบัดเมาส์ทำไมวะไอ้เหี้ย ขอโทษครับ ไอ้เหี้ยทำตัวไม่มีประโยชน์แล้วสึกเป็นภาระไอ้กู ไอ้เหี้ย เออเอาเอา ดิเอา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 ดิดักดักเอาดักเอาแม่งมงเอาแม่งมงเอาแม่งจับ ส่งมาส่งมาส่งดิเอาเออขอบคุณเอา เออไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ ดักดักดักเลยดักเลยเอาเออไอ้เหี้ยบทจะเข้าก็เข้ากันอย่างนั้นเลยเออดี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  ไปไปไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อยกูอะกู โอ้เอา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 เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยกูเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย ไปไปไปหน่อยไปหน่อย กูทำประตูให้เข้าสักหน่อยดีกว่าไว้ อย่าอายเขา เอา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  ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์เลยมันเหมือนเล่นกันอยู่สามคนอะ ซึ่งกูไม่กูไม่มีอยู่ในนั้นอะ โอ้ย เอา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  ไป เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย แม่ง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  คือมันมันแยกลูกบอลไปจากกูได้ไงวะ นายประตูกูนายประตูกู ดอกเป็นตะกร้อเลยโอ้เออเอาเอาเออดอกเข้าไปดอกเออหนาโอ้นายประตูกู ไอ้เหี้ยนายประตูกูดอกเป็นตะกร้อเลยเอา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  เอาเอา ไอ้เหี้ย กูน่าจะเป็นเป็นนายประตูโอ้ถ้าเกิดกูเป็นนายประตูแล้วป่านนี้โดนดีเข้าแล้วสิบลูก ไอ้เหี้ยนายประตูกูเอาเอา อะไรวะน่ะ เดี๋ยวดิ เฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้ยขากูนายประตู ไอ้กูเนี่ยไม่มีประโยชน์ โอ้ยตายห่าตายโหงละ ไอ้เหี้ยนายประตูกูดอกเป็นตะกร้อเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ไปไปก้าวไป ไปดิไปดิไปดิมึงก็ไปกันดิ ไอ้เหี้ย มึงมาเรียกอะไรอยู่ตรงข้างหน้ากูเนี่ย มาดิมาดิกูรอเสียบกูรอกูรอเสียบเฮ้ยเฮ้ยไปไปฮึบ เฮ้ย ไปเพื่อนไปดิมึง โอ้ยกองหน้ากู เอาหน่อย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 เออเออเอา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  เอาเอาไอ้เหี้ยบทจะเข้าก็เข้ากันง่ายๆแล้วลูกบอลโอ้โห โอ้ยตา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 ย โอ้ยยิงประตูไปสามตัว มึงกับกูเนี่ยพอๆกันเลย อ่าเออเอาหน่อยเอาหน่อยเออเอาหน่อยเอาหน่อยกูเนี่ยยิงให้เข้าหน่อย อืม เออ อ่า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  โอ้ยขากู โอ้ยโอ้ยเอาด้วยไอ้ไอ้นี่มันขี้แอกไอ้นี่มันขี้แอกไม่ส่งไอ้นี่มันขี้แอกไม่ส่ง ไปไปเออ ไอ้ละมึง เร่งเร่งเครื่องเร่งเครื่องกูต้องโชว์กูต้องโชว์เฮ้ย เออกูเข้าลูกหนึ่งแล้วเว้ย เอาดับสเต็ปดับสเต็ปเอาเดี๋ยว เออกูภูมิใจละ เฮ้ยกูภูมิใจละเออ วันนี้กูภูมิใจแล้วกูยิงเข้าได้ลูกหนึ่ง อ้าวอ้าวแอกแอกเออแอกไอพวกแอกต้องโดนเตะขา ไปเว้ยไปเว้ยเพื่อนเออ ประตูฝั่งนู้นแม่งไม่เอาอะไรแล้ว เออเอาหน่อยเว้ยพวกเราเอาหน่อยเว้ยวันนี้กูบอกว่ากูไม่ใช้เสียงกูแหกปากไม่หยุดเลยเนี่ย จากเจ็บคอกลายเป็นซูเปอร์แสบคอแล้วกูตอนเนี้ยเออเอาเอา เอาใกล้หมดเวลานะไม่โยนใกล้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เออหมดเวลาแล้วพวกกูชนะ <laughs> กูเดี๋ยวไม่มีประโยชน์เลย <laughs> แล้วได้ถือถ้วยกู <laughs> โอ้ย โอเคท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะ <laughs> ผมบอกแล้วผมไม่ผมกะจะไม่แหกปากแล้วสุดท้ายก็แหกปากไม่หยุดเลย <laughs> โอเคโอเคท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย